อืม อืม เอ่องานพิเศษวันแรก น่าสนุกจังเลยนะ เฮ้ยวุ่นวายจังวุ่นวายจัง ต้องเอาของมา วันนี้ก็ลูกค้าแน่นเหมือนเดิมเลยฮะ เฮ้ย โอเคโอเคตรงนี้ตรงนั้น อ้อแล้วก็เช็คตรงนี้สักหน่อยจะเป็นอะไรไปนะ ครับครับสักครู่นะสักครู่นะ เออมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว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 คุณลูกค้าจะรับอะไรดีครับ
เอาอันนี้ค่ะ
อ่า
อันนี้
อ่า
อันนี้ด้วย
ได้ครับผมได้ครับผม
แล้วก็อันนั้นด้วยค่ะ
ได้เลยได้เลยเอ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างนี้นี่เอง ต้องการจะเอากลับบ้านหรือว่าจะให้ผมเอาไปเสิร์ฟที่โต๊ะดีครับ
กินที่ร้านนี่ล่ะค่ะ
อืม อย่างนั้นเหรอครับ อ่ะได้เลยครับผมได้เลยได้เลย งั้นเดี๋ยวคุณลูกค้าไปนั่งที่เก้าอี้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวยูกิเนี่ยจะเอาอาหารไปเสิร์ฟให้นะครับรบกวนด้วยนะครับขอบคุณที่มาใช้บริการนะ
ค่ะ
โอเคโอเค อันนี้นิดหน่อย อืต้องเอาของฮะ
อือันนี้เพลงอะไรนะ คง คง คงอะไรสักอย่างติดอยู่ที่ปากเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับอาหารที่สั่งได้แล้วนะครับกำลังเอาไปเสิร์ฟนะครับ นี่ครับอาหารของคุณลูกค้าหวังว่าจะชอบนะครับ ตามที่สั่งเลยปรุงพิเศษให้คุณลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะครับ <laughs> หวังว่าคุณลูกค้าจะชอบนะครับ
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ
ทานให้อร่อยนะครับ เดี๋ยวสิให้ฮะอะไรกัน ให้ตายเถอะให้ตายเถอะให้ตายเถอะ ต้องหาอาวุธ นี่ให้มีด เฮ้ย อย่า อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่านะอย่า เออ ให้ตายสิ ซอมบี้ก็ คือมนุษย์ที่ไร้ชีวิตสินะ ให้ตายเถอะต้องรีบออกจากที่นี่แล้วกลับไปที่คอนโดแล้ว เอ้ยให้ตายเถอะให้ตายเถอะ เอ้ย เดี๋ยวนะข้างหน้าให้ตายสิขอโทษนะครับขอโทษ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 นะครับผมต้องกลับบ้านนะ อย่าตามผมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึงคอนโดสักที เฮ้ย ต้องรีบแล้ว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 ให้ตายเถอะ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  บ้าเอ้ย
จะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ยูกิ
ในที่สุดก็อ่ะเอ๊ะอ่ะอ้าวพี่ฟูยุอ่ะมาถึงแล้วเหรอเฮ้
ไม่ต้องมาแอะแฮ่เลยนะ เมื่อกี้ไปอยู่ไหนมาเนี่ยฮะ แย่มากเลยนะรู้ไหมเนี่ย พี่ติดต่อเท่าไหร่เราก็ไม่รับสาย เป็นห่วงแทบตายรู้บ้างไหมเนี่ย
อ่าขอโทษนะครับพอดีว่าโทรศัพท์ของผมแบตหมดนะจริงๆว่าจะติดต่อพี่ไปแล้วล่ะนะ
จะอะไรก็แล้วแต่เถอะ ได้ข่าวว่าแกเป็นหมอไม่ใช่หรือไง แล้วเรียนจบแล้วเหรอ
อ่ะเดี๋ยวก่อนพี่
เรามีเรื่องที่ต้องคุยกันอีกยาวเลยนะยูกินะ
คือผมอธิบายได้
เอาเป็นว่าเข้ามาในห้องดีกว่าเนาะ
พี่ฟังก่อนพี่ฟูยุอ่า